สวัสดีครับ FC ตันครับ นี่มันจะรีวิวว่าว จุฬาสูตรใหม่ครับ180 เซน เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับ เรามาชม สูตรกันเลยครับ นะครับ สูตรใหม่ครับ สวยไปครับ นี่ไม้ปีก180 เซนนะครับ ไม้ปีกล่าง ส่วนไม้หางก็90 เซนครับ ครึ่งของ ปีกบนและล่างครับ ช่องอกนี้ 40ครับ ส่วนเข็มลงไปล่างนี้20ครับ หัวนี้ด้านบน40นะครับ นะครับ ทรงคล้ายๆจุฬา ทรงมนุษย์นะครับหางแบบนี้ นะครับ ด้านหลังครับ ครับ ปีกใจนิดครับ นะครับ180 เซนครับตัวนี้ ทีนี้ปักใต้ไว้ นะครับ ส่วนจะสูงก็ปลูกแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ แล้วรวบนี้ครับ รวบด้านนี้แล้วก็จุ่มจุดกลางจุดนี้ครับ อยู่กลาง180 เซนนะครับตัวนี้ วันนี้จะว่าจะเอาไปปล่อยครับแต่ว่าร้อนครับ มืดขุ่นมากครับตอนนี้ ฝนตกอยู่2 วันอีกแล้วครับ นะครับจุฬา180 เซนครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ที่ ช่างแนวลงไว้ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ อย่าลืมติดตาม ชมว่าวจุฬาตัวนี้นะครับ ว่าจะขึ้นแบบไหนครับ จะขึ้นดีไหมครับสูตรนี้ครับ ขอบคุณมากทุกท่านครับอย่าลืมติดตามนะครับ เนี่ยครับว่าวจุฬา180 เซนครับ สวัสดีทุกท่านครับ